นี้พันอีทีทาสีซ่อมแปงแบบลาวเนาะอย่เงี้ยลวเดี๋ยวหอ,อยต้องแต่งต้องแตง่งไทยบ่าวไทยบ้านนะขอลวงเบียงจันขันอาสามาเฮ็ดเนาะ สอมแปงสอมแปงอพาร์คเมนต์เนาะวิธีวิธีเห็ดเนาะใดเนาะเนาะอะไรวามันแตนะเนาะมันแตนะแตเขาก็เลยแบบมาจะสิไปใส่ ซ้อมซ้อมเนาะหมอเอาเอากาวหูนกาวเนาะหูนกาวแล้วก็ลาดลาดหอยแตกมันไปลาดหอยแตกแล้วก็วสีทาพอดีเลยสีสีอยู่ข้างๆเบื้องซ้ายเนาะหูนกาวอยู่ข้างๆเบื้องขวา เื่องมูมือเือ๋ยเป็นครบห่อยต้องแต่งเงานบุนแหละทาสีไปพอ้อทำแล้วบาทเดียวอันนี้วิธีเนาะ method of the work painting no painting renovation and painting เออค่อยตอดมาตอดมาเราเฮ็ดเองบ่ได้คือว่าคนผู้เดียวเฮ็ดเราบรรษามาเองบ่บรรษาห้อยแล้วก็ยับลงมาลงมายับขึ้นยับลงเอาเองหมดว่า ก็ใส่ความทั้งสี่มือทั้งทั้งความกล้าหาญถ้าบ่มีความกล้าหาญเนี่บอเวลายิ่งเนี่ยบอเอายิ่งยิงนิงคอยแตกเล้ามันคอยแตะเหล้าฮะคอยแตกเหล้าฮะแล้วก็คอยแตกเล้าแล้วก็แล้วก็เอาเอาเอาเกียงเอาเกียงแล่แลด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  เกงแร่แล่แร,แ,รแล้วกันเอาสีท้าทีเหือว่าตัวยึดคือกับพวกขึ้นปีน,นเครื่องมือแบบปีนภูห์ล้ปีนขึ้นภูสันภูนสันเฮียวแล้วคืออยู่ทะเลนะ เอ้ยหยับลงมาหยับลงมา สีทาไปพ่อมสีทาพ่อแห้งเลยกับพอดีแล้วเลย OK, um, ชาวไทยบานะ้านนครหลวงเวียงจันทน์คันอาสาหน่อยเหตุงานทำงานซ่อมแซมและปรับปรุงทาสีหม่ตึกอาคารสูงทอไสรสั้นก็เหตุดได้สิบสั้นสาวสั้นก็เหตุดได้1อยสั้นก็เหตุดได้ขอเพียงว่าผ,ผู้เหตุนี้แปลว่าเป็นคนกบรยานคนสูงแล้วก็ใจกล้าเนาะถือว่าเหตุดได้ เราเหรอ่ะตอนเราเสือกเราหอยตั้งแต่ถึงหอยอยู่ถึงเนาะผนักอยู่ถึงแะะลยลงมาไล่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 ลงมาเสือกจนหอดลุ่มที่ ราไม่เคยได้ยินยได้ยินแจ้งเนาะเสนา